ไม่นะบีไม่นะใครไม่ไหวคนเปลี่ยนเลยนะ น้องรอเล่นอยู่ลูกน้องรอเล่นอยู่
เริ่มครึ่งหลังสวรรค์เขต เอาแล้วครับเข้าท้าไปจริง ผู้สาประตู บอลยังครอบครองมาแล้ว โอ้ยเตะผิด เข้าเท้านะครับสวรรค์ไง สวรรค์โยกไปทีนึง
น่ารักจังเลยทางโน้น
ได้ลูกทุ่มสวรรณเขตทุ่ม หมายเลข10หมายเลข4หมายเลข4โยกไปโยกไป โยกไปโยกโยก โยกที่โยกมา โดยมีหมายเลข7พัวพันอยู่มาลบลบลบไปทีลบไปที ลบทีลบลบ ลบแต่มา เอาละครับได้ลูกฟาวแล้วครับมา
ต้องการลงโทษไอ้เจ็กซี่นะ
ดีไปดี ได้ลูกฟรีคิกเจคอบนะครับมาทางสั้นซ้าย เอาแล้วบูเหลี่ยม หยอดแรงไปนิดนึงบอลจะไม่ออกมาบอลไม่ออก ขอบคุณครับขอบคุณลอดช่องนะครับมาขอบคุณ รับ พี่น้อยรับโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณนะครับโค้ชโจบรรเจิดนะครับมา เอาลอดช่องมาฝาก อะไรครับ โยมแล้วตัว ว่าผู้สามประตูรับได้ให้ครับ ลูกออกอยู่ครับกรรมการให้สัญญาณ เสียงจะดังไปนิดนึงกรรมการไม่ได้ยินนะครับ
ปันมาเส้นหนึ่งปัน
หมายเลข8หมายเลข8ควบคุมบอล มายิงไหม
มวยแบ้วน้ำให้เอื้อยแหละ ยัง
วันนี้โค้ชแขกขนมาเต็มอัตราศึกครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้ให้เล่นทั้งวันนะครับโค้ชแขกบอกไม่ต้องกลัววันนี้มาสนามช้างมูล นะครับมากมายจะเตะสนามนู้นต่อนะครับ
เมอน เออจะนั่นจะไปเอาก็ได้เหมย
ตอนนี้บอลชุ่ม สวัสดิ์เตะพิ มาหมายเลข9เตะออกไป ตอนนี้ได้ทุ่มเป็นปันทุ่มให้หมายไม่ครับ
เอิ้นการเล่นหน่อยลูกเอิ้น
ตอนนี้ มาแล้วหมายเลข20หลอกทีหนึ่ง
เลี้ยงไปเลย
หลอกโดยมีผู้วันสวรรค์มาพัวพันอยู่หลอก3 คน3 คนไปได้ไม่ได้โดนตัดแล้วโดนตัดแล้วหมายเลข4หมายเลข4ดูเลยครับดูทักษะบอลว่า
ข่อยเอิ้นเดฮะ เด
เดฮันบอก
เด
ตะกี้นะเขาเอิ้นว่าเดแต่เดี๋ยวนี้นะแด
ข่อยเอิ้นเด
เขาบอกว่าแม่มันนะเอิ้น ซื้อแท้ๆมันน่ะซื้อแด แต่เขาก็เอิ้นแดเลย
หมายเลข4ต้น บอลยังพัวพันกันอยู่ แม่ผู้สามประตูเตะออกไปครับได้ลูกตั้ง ลูก corner นะครับ โค้ชโหน่งจะได้ลูก corner ทางมุมขวา เตะลงมาแล้ว ประตูปัดแม่บอล
เออ
เอิ้นเอิ้น
ตอนนี้ได้ทุ่มโค้ชโหน่งทุ่ม มาแล้วหมายเลข10ดูนี่ปันปันดึงบอลไง โดโต้ไปเข่าเท้าอยู่ยิงโอ้โห
เกือบเปลี่ยนนะบ่ได้
มาเห็นอะไรแหละ
เปลี่ยนนะ ใครแน่มันเห็นอันนี้
ประตูเตะมาแล้วปันปันเอาบอลลงมาเท้าเท้าครับเจ้าไผ่ล้มครับโดนเสียบล้มมาขอโทษกันครับลูกขอโทษจะขอโทษเพื่อนด้วย
บ่
ขอโทษเพื่อนด้วยแล้วพวกเรา นะครับขอโทษเพื่อนด้วย นะครับ
โอ้เสียบเลยเจ็บ
ระวัง
เขาบอกเสียบแล้วมัน
บักเจมันเสียบว่าแต่ขามันยังอยู่ในบ้านมันก็ล่ม
ระวังลูกถ้าเราเสียบ
เสียบเขาแล้ว
ถ้าเราเสียบที่บอลไม่เป็นไรนะครับลูกระวังด้วยนะครับ
ไหวไหมไหวไหม
เอาแล้วครับอุ้มเลย <laughs> คนหลังแน่เสียหลัง
เจ็บ
นะครับเจ้าของร้านสามแสบนะครับมา มีของทุกอย่างนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวผ้าห่มนะครับที่นอนเพียบครับ สั่งได้นะครับทางสวนเกตนะครับ ราคาเป็นกันเองครับ มาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ครับ
อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า
โอ้โห เป็นประตูครับแม่
เข้าเขา
เด็กน้อยสิหายแล้ว
เปลี่ยนแล้วเบิ่งเบิ่งเจ้าเบิ่ง มันเห็นแล้วเนี่ย
ท้องเขาบอก
หาความเขายิงไม่ได้นะเขายิงไม่ได้ เตรียมดันหาคน
เวลายังมีเหลืออยู่ครับ
โอ้ย
สกัดออกไปด้านขวา สวรรค์จะได้ชุ่มนะครับ
เข้าใจพร้อมกันลูก เข้าหนึ่ง เอา อย่าหยุดทีหนึ่ง
โตแล้ว เข้าเท้าหมายเลข10อีกแล้วนี่ครับฟับลองอีกทีนึงติด นี่ครับหมายเลข20
เอิ้นกล้าเล่นโหลดกล้าเล่น
การเล่นการเล่นปัน
เกินไป
บอลจะไม่ออก นี่ครับนี่ทักษะบอลต้องมีนะครับ โยก ถึงไม่ถึง ไม่ถึงถึงเอาแล้วก็โดนตัดแล้วหมายเลข4หมายเลข4แล้วมาหมายเลข4แล้วมาลากลงไปแล้วผ่านได้ไม่ผ่าน ว่า ลูกคอนเนอร์นะครับ
บอกว่าตัดผมเด้อ หาคน เจ็บกับซี นี่มันไม่สีเขียว ลงแหลง กูกลัวสีอันนี้เลย
เดโดพระเจ้าครับมาสกัดออกมา บอลเข้าตับนี่ครับมาตั้งแต่เช้านี่ครับการรับบอลเข้าเท้าหมายเลข6โยกไปทีนึง โยกไปทีไขว้มาแล้วที่บอล ลอกอีกทีหนึ่ง เอาเตะมา หมายเลขไม่ผ่านหมายเลข20หมายเลข10มาแล้วไป10ว้าวครับลูกนี้ออฟซับชั่นนะครับ
การต้องยิงเข้าลูกใกล้แล้ว การเป็นกำแพงเลย
นะครับมาแล้วโอเค
ขาว
มาช้าโดนปรับนะ
ปันดูมือดันมาอีกเอากำแพง
ได้ลูกตั้งเตะ โดนตัดมาแล้ว3-2 3-2ตัวแล้วหลุดไม่หลุดไม่หลุด มาแล้ว มาแล้ว
ไปวิ่งหน่อย
มาแล้วตัดไปแล้ว
ไปเลยไปเลย โอ้ย
ไปเลยไปเลยเกมระยะนั้นพูดได้แล้วเกม ดูที่สนามไม่ได้ใหญ่เลยไม่ได้ยาวเลย
มาดูนะครับมา เจ็บๆนะครับ
ลูกตี ยอมแล้วตีแบ็ค ตีแบ็คนี่ขั้นเจ็บแบบเจ็บอีเจ็บแพ้เลยโดยเฉพาะถึงตาทุกคนตรงตายคนถือ ตอนนี้เคยถือ
ถ้าจะเชื่อเราต้องสนามบ้าง
แล้วตีแบ็คมาแห้งเตะบ้าน
บอลในบ้านเอง
เพราะมันความไวความไว
เอ้ามา ลูกนี้
หมายถึงความไวมัน แบ็คไวกว่า500 กิโลเมตรพันปี
ปันอยู่หลังเลยปัน
เฮ้ย
เอาสวรรค์เซ็นเตอร์
เดิน
สวรรค์เซ็นเตอร์ สวรรค์เซ็นเตอร์
วันนี้เราเตะกันทั้งวันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
สีเหลืองมาเลยเหลือง
ไอ้เบอร์ 2อ่ะตัวนึง
ชิดเลยชายชิดเลย
ลูกต่าง
ยังไม่จิ้มเลยค่อยไปละ
ระวัง
กล้าเล่นกล้าเล่น
เตะเขาหัว
ไปเรียกหน่อย
รอบกับซอง
ยี่หอดกระบินไปหามัน
ชอบเลยไม่ว่าอยากบินไปหา เลย
เตะให้อีเมลลงไปเตะมันทีมเฮา
เตะอีเมล
ยังมายังพัวพันกันอยู่ ปันปันยิง โดดมาโดด
เอิ้นมา
บอลครับมา ตัดบอลนะครับสวรรค์ได้ทุ่มครับ
ของเราเร็ว ทำเร็วทำเร็วหน่อย ไปใช่ ไปขยับหน่อยสิลูก ไม่มั่วไม่มั่ว
จะเข้า
ตามเขา
จะเข้าตรงไหน มา
โอ้ยไป
ออกอยู่นะครับมา ตอนนี้นำอยู่2-1
พร้อมที่ลูกมาเร็ว
เอิ้นเอิ้น
ไปไป
เอาดึง
เฮ้ย
มันบ่ได้มี ดึงเขาก็ล้มแล้ว
เดี๋ยวคู่ที่ 2นะครับช้างมือคานามิพบกับโจบันเจิดนะครับรุ่น10 ขวบครับ
เอาว่ายังตอบ
หนึ่งหนึ่งไม่กลัวสิกล้าเล่นกล้าเล่นไป กัดกัดให้หน่อย
เฮ้ยม่วนกว่านี้อีก
เอาที่นี่เอา
ไปมา
บอกเจ้าไปเอามาที่ไหน
ตามมาทำไมตา
บอลอยู่สุดหน้าไม่ทันครับลูกนี้
กัดกัดกัด
ระวังครับลูก
กัดกัดออกเลยออกเลย
ลูกตั้งเตะนะครับผู้รักษาประตูเล่นเร็วแล้วครับ
หนึ่งหนึ่งคุมหน่อยเอิญเอิญ ตามหน่อยใช้ตามหน่อย ไม่ตก
โบแมนใบเตยมันน่า
ไป เอาสิ ใช่
อยู่ไสก็ได้
ไปยิง
ตัวเลย
ลงไปหน่อยลงไปหน่อยลงไปหน่อย
ยืด
สีไม่อิ่มเลย คือหาแล้วมัน
เข้ากลางไปเลยนะ
เราเห็นน่ะ
ไป
เขาเสื้อว่าลูกนี้มันต้อง
เบิ่งนางเลย
ขาว
ไปได้
อยากไปอยาก
ไปเลยลูก เยี่ยมไปไปเร็ว
งงวะ
เก็บบอลแล้ว
ตกใจเลย
เขาเหลือ เตะมา
บอลอยู่นี่ครับลูก อีได้ ปิดประตูหน่อยครับปิดประตูหน่อยครับบอลวางออก
นะไปไปขยับดิ
ปิดประตูหน่อยครับปิดประตูหน่อยครับ
เนี่ย
วางนะ
เดียวใจคนเดียว
วันนี้ถือหนาด้วยวันนี้
เอิ้นเอิ้นเล่นหน่อยลูก เอิ้นเลี้ยงไปยิงหน่อยลูกกล้าเล่นหน่อย
อุ้ยเจ้าเราบอกว่าโบ
ได้แล้วเนี่ย
เล่นไปครับเด็กๆนะครับ กรรมการตัดสินเองนะครับ อย่าตัดสินเอง
ว่ามันหลายกูแขวอยู่คู่มือ
ครับ มาเรียบเลยเร็ว
เจ้าก็ไม่อยู่น่ะ
ผู้หญิงผู้เดียวไม่ถือเลยนะถ้าจะลงคำบอก
ไปไผ่ไปไผ่เป้าไปไผ่ ไป
ผู้หญิงเมื่อกี้
ไปไปเข้าชาร์จ
เอาผู้หญิง
หมายเลข7ครับมา
ได้แล้วแต่
สวรรค์สวรรค์ยังของบอลอยู่
พี่เบิ้ง
หมายเลข4หมายเลข4ยังไง
เอาเขาหมงบาน
ไป ยิงยิง
หยุดบอล มานี่เจ้าเน็ต
เยินเก่งว่ะ
อย่าย่านนะเจ้าผม
กูบริยากูมือ
เดี๋ยวเจ้าสีบ้างเนาะเพื่อ
เลยเลยลงด้วยไปเล่น จี้จี้ ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้รักษาแม่สวยงามครับลูกแม่ทั้งคนยิงทั้งคนปัดนะครับตัวนี้
ไม่น่าคุณจะมาเก่งตาเนี่ยเราบอกเปลี่ยนนะ
ไปโอบมา เนยเนย
จอมออกมา
เร็วๆพี่ ยืนหน้าให้พี่ไปมาเล่น
อยู่ในคู่แรกอยู่นะครับมา เตะโดนมาแล้วดูบอล มาเคลียร์ไม่ได้ สวนเตะทีเดียว บอลลอยโด่งมา เอาบอลลงเอาบอลลงอยู่
ไปไป
ไปยัง เอาแล้วครับโตโต้3-2 3-2ไป3-4
ไป
ไอครับ เมื่อคืนนึกถึงลิเวอร์พูลหลุดไป5 คนครับลูกนี้ <laughs> 5 คนนะ เมื่อกี้หลุดไป3จามเลย ลงมาแล้วลง เอา ข้ามหัวข้ามไปเลย โอ้โหนี่ครับ ประตูนึกว่าออกไม่เป็นไรลูกมาไม่เป็นไรลูกเต็มเตะใหม่ไม่เป็นไรลูก
เอาเขาห้ามกินนะก่อนเตะนะ
มาเสียหาย จะเบิกแต่ละคนเด้อ
หิวไม่ไหวหรอก
ว้าวเรื่องมันสตีจ้ะ
ต่อบอลอยู่ ยังครอบครองบอลอยู่โดยประภัย โดนทัดภัยออกไปสวรรค์จะได้ทุ่ม
เอาไปพอดี
หมดเวลาการแข่งขันครับมาคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวลงเลยครับ